มาสด้า 3 ปี 2005 คันนี้มีอาการดับเครื่อง ถอดกุญแจ ไฟหน้าปัดกระพริบ เห็นไหมครับ พอเปิดประตู เสียงเตือนจะดังแบบนี้ครับ เป็นที่อะไร ดับไม่สนิทนะมองเห็นไหมไม่รู้นี่มันจะกระพริบ พอเปิดประตูปุ๊บจะเตือนแบบนี้ครับกุญแจถอดออกแล้วนี่กุญแจสวิตช์ไฟหรี่ ไฟหน้าก็ปิดหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นที่จุดไหน นี่ครับ เก๊ะเก็บเหรียญอยู่ตรงนี้ จะมีไฟส่องสว่าง เวลาเราเปิดไฟหรี่ตอนกลางคืนจะมีไฟ แต่นี้ไม่มี หลอดไฟตรงนี้น่าจะขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้แล้วมาดูว่าอาการจะหายไหมโอเคชิ้นนี้ดึงขึ้นมาเลยนี่ไม่มีน็อตครับนี่หลอดอยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวเป็นหลอดหายแล้วครับไม่กระพริบแล้วไฟตรงนี้นะที่มันกระพริบเมื่อกี้หลีๆตรงนี้หายแล้ว <coughs> เดี๋ยวลองเปิดประตูดูนะหายครับไม่มีเสียงแล้วเงียบไฟก็ดับปกติเทียนรถอยู่นี่นะเปิดปิดปกติโอเคใช้ได้ครับ